อันสีขาวด้วครับมัตผมมามันมากอีรมดึกแก้วเตกจกรมันอีรมโุ้ยริงเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้มโุ้ยโ่้ยโอ้ยโอ้อ้ยโอ้ั้มโอ้ยโอ้ยโเ้ยโอยโอ้ยโ้ยนอ้ยโอ้โอ้ยอโอ้ยอยโอยโ้ยอ้ยโ้าโอ้ย้อี้ยงอ้ย้ยอออออย้้ย้ เวำเอาว่ะเอ้ยไม่น้วยหลายจ้าถ้ามีผู้ชายสองคนเออโอ้ยยัง้นกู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 ถือมทำไมเรานนมีคใหญ่อยู่อ้ยเอทำไมมันจะมีดูกดึเลยนะทาไทายทยทุกคนเลยทยทุกคนทยทุกคนเบียวเบี้ยวอบขอบอบอบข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 อบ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 ออบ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 บอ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 อบอบอบอขอบอบอบออบอขอบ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 ออบ ยายเขาทำาไทยว่าเไเป็นไทยลูม่ไดบอกยไรองมันเลยน้องัไรอไไปไวกูได้ยินเตลรถตู้จาเป็น่อนี่รถเก๋งตีย่าททยแบบนั้นตีย่าททยแบบนั้นตีเออกูทายคนเดียวกัเองก็ได้กูทายคนเดียวกีสิบยเลวนาคู่ขารเก่งไหน่อยวน้ยเขาซรถที่ยังมีเอที่ยังวบัง กเีเนนี่นี่ยาบีมนอิิุดูไปหงียลคู่หัดิาไประบน้องคายใมอู่หญิงี่มนจสีเนาะู่หญิงสีขาวเียโลกข่งมย์มันโมเสงเขาเลยเ็มันเสงเลยเฮ้ยเฉียตัวคนนี้ใช่อันนี้ไ่ใช่เมนบ้าใช่ใช่ใช่้น่ยังกินแล กูจีจำมึงปิ้งนี่แะไม่คิวพจตาก็จะ่ะจ้แซง่วแงนไม่ยดแ้แนมันมีคนใส่หมวกเห็นบ่ใส่หมวกขาวใครมังเป็นหลังอะไม่ทะเบียนน้องใครขั้นวินได้นาจอดรศมึอเคคม่รเพาะกัอรลืมซีเจตลดเห็นเห็นเต่ม่ยิงใส่บังบังบังจีแซง กูเินห็นกงเนอันเดียยิงคับแกก็งั้นกูยิงสองคนตัวแงอนะตมันเซีขาวมันเคียวขาวกคอยดูแสงข้างหน้ามีรถทบบนบมีรถเป็นแสงมึงมาดิมึงมาดิกูจิแล้วกูจิมแล้วากบานนี่กลแม่มนมันนมัน ดูกระเป๋ากมดูเปียงเอ้ยให้เจ้ายิ้มแหวผนมายิ้มมากีตีนผมไหมไม่แล้วไ่ีตีเลยเอมาเจะแสงมาแซงฮ้ยแซงแสง